มาอีกแล้วไซส์สวยๆครับ เกือบเกือบครึ่งโลมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆนะครับไซส์ฝ่ามือ
กำลังกินเดี๋ยวเอาไปให้ก่อน
ไซส์อ้วนๆเลย อีกคันนึงก็กิน บ้างบ้างบ้าง ถึงเปรี้ย ว้าวว้าวว้าวอุ้ยไซส์ใหญ่อยู่ โอ้ย มาอีกแล้ว จะเท่ากันเลยไซส์ฝ่ามือ นี่ ปลาก็มีแต่ปลาไซส์ฝ่ามือนะครับไซส์สวยๆเลยนะครับ น่าจะประมาณ เกือบสามสิบหางได้ครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หมายปากแพรก มีที่ลงไหมเนาะ ขนาดวันธรรมดานะครับคนยังเยอะอยู่เลย จะมีที่ลงไหม ต้องมีสักที่อ้าว หมายตรงนี้สวยมาก ลงตรงนี้แล้วกัน มีที่ว่างพอมีที่ว่าง ครับตอนนี้เราได้หมายแล้วนะครับเป็นหมายขวาสุดนะครับ ของ หน้าผานะครับ แต่จะหลบลมเข้ามาข้างในหน่อยครับ หมายนี้กว้างเลยนะครับน้ำลดเดี๋ยวมาลองหมายตรงนี้นะครับ เพราะว่าหมายตรงนี้ลมไม่ค่อยแรงนะครับจะกางเต็นท์ได้ ตัวแรกมาแล้วครับเพิ่งตีไปครับ ไซส์สี่นิ้วนะครับ ไซส์สวยเลย ลุ้นกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะค้างคืนที่นี่นะครับ ไม่รู้จะกินไหมกลางคืน แล้วก็ตกกลางวันพรุ่งนี้ กับเวลาห้าโมงเย็นนะครับบรรยากาศ หน้าผาปากแพรกนะครับฝั่งขวาสุด ลมแรงมากวันนี้ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ หมูกระทะชิวๆครับกับการเฝ้าเบ็ด ปลาก็เริ่มมีมาตอดนะครับ มาดูกันว่าปลาอะไรตัวนี้ น่าจะเป็นตะเพียนนะครับ มาแล้วไซส์แวนนะครับกลางคืน ไซส์เกือบเกือบฝ่ามือนะครับช่วงกลางคืน กินเรื่อยๆนะครับกินห่างๆตัวพอได้วัด โอเคครับ เพียนไซส์สวยๆเลยนะครับ กลางคืน มาแล้วครับแต่เช้าเลย อ่า ไม่ต้องกลัวอดตาย ลูกชิ้น เอาแล้วครับนะนะสองคันรวดเลยช่วงเช้า อย่าบังก่อน ตามถึงเลยว้าว โซ่โซ่โซ่ ตัวงามตัวงาม
เออสายสวยสายสวย สวยสวยอุ้ย
มาแล้วครับช่วงเช้า จะไซส์ครึ่งโลครับ มาแล้วครับช่วงเช้าช่วงเช้ามาเป็นคู่เลยนะครับ ไซส์ครึ่งโลมาแล้วลุ้นกันต่อไปนะครับ อืมคันโกงเลย มาอีกแล้วครับช่วงเช้าเช้า ก็มาแย่งปลาจากตะข่ายนะครับ ข้างหน้าก็ เป็นตะข่ายนะครับ
มันอยู่ขั้นกลาง
ตีเลาะๆตะข่ายไปเลย
อยู่ขั้นกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
กลางเลย
มันเป็นสันเป็นเนิน เป็นเออ เนี่ยมันก็เป็นสันเป็นเนิน ตัวงามเลยเนาะ เป็นโกง หลุดไปแล้วติดสันดิน เรียบร้อยขันโกงเลย หนักไหมครับ <laughs>
นักเบียด
หนักเบ็ด ว้าวหลุดไปแล้ว ว้าหลุดเลย เอาสักคันโกงหลุดเลย
อยู่เด้อใช่ไหมรูดมันหันตลอดเลย
มันเป็นสันดินข้างหน้า
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มีไซส์มีไซส์ มาลุ้นกันจะได้ตักไหม สวิงอยากทำงานแล้ว
คอยดู ไอ้ มาอีกแล้วไซส์สวยๆครับ เกือบเกือบครึ่งโลมาอีกแล้วไซส์หนึ่งเลยนี่ ยอดครับ มาเรื่อยๆนะครับไซส์ฝ่ามือ
กำลังกินกำลังอะไรปะ
ไซส์อ้วนๆเลย อีกคันนึงก็กิน บางบางบาง ถึงเปรี้ย อุ้ย มานิดมานิดมานิด ว้าวว้าวว้าวอุ้ยไซส์ใหญ่อยู่ อุ้ย มาอีกแล้ว เท่ากันเลยไซส์ฝ่ามือ นี่ ไซส์ หนึ่งได้นะครับนี่ ไซส์ฝ่ามือเลย ไซส์สี่ขีด มาอีกแล้วครับไซส์หนึ่งไซส์หนึ่ง ฝ่ามือเลยนะครับ สวยงามครับ สำหรับเมนูเช้านี้นะครับ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ นี่เลยครับเนื้อแดดเดียว ทำตากไว้เมื่อคืน เช้ามาแห้งเลย จวด จัดการ เสร็จแล้วนะครับเมนูง่ายๆแต่อร่อยเหลือเฟือ แล้วก็บรรยากาศ เฝ้าเบ็ดไปด้วยนะครับ ปลากินเรื่อยๆครับกินห่างๆตัวสวยๆเลยนะครับไซส์ฝ่ามือกว่าๆก็มี ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆนะครับ ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ก็มาแพ็คคู่เลยนะครับมีแต่ ไซส์นี้นะครับไซส์ฝ่ามือ ฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวเราถอยทับเลยนะครับปลาก็ยังกินเรื่อยๆนะครับแต่เหยื่อเราหมดแล้วนะครับนะ ก็เก็บแต้มได้ แค่ช่วงเช้านะครับกลางคืนได้ ห้าหกตัว มันได้ช่วงเช้ามาถึงเที่ยงนะครับ ปลาก็มีแต่ปลาไซส์ฝ่ามือนะครับไซส์สวยๆเลยนะครับ น่าจะประมาณ เกือบสามสิบหางได้ครับ กับไม้ ไม้ปากแพรกนะครับ ปลาหน้าผา อุ๊ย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 